สวัสดีครับพี่น้องที่รักนภกิจทุกท่านมากินข้าวเด้อนี่เด้อ กินข้าวเหนียวเด้อ เป็นไหนเนาะขนาดเลย ยังตื่นตะนกอยู่บ่ขนาดเลยทั้งคนน่ะนครเป็นอะไร กินข้าวเหนียวเด้อนี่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  กินข้าว กินข้าวเช้า เที่ยงเลยได้กินข้าวเช้า นี่กินกับไก่นี่ หาเงินกันยากทุกมื้อนี่ฮะ หาเงินกันยากโอ้ยหอน หาเงินกันยาก แน่นได้ราคาแก๊สนะครับโหลดครับ ความสุขเป็นของบุคคล ผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือคนที่นั่งอยู่ในทางคนบาปหรือคนที่มักชอบเยาะเย้ย แต่ความปิติยินดีของผู้นั้น อยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนเขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ เกิดผล ตามฤดูกาล หูผมไม่ได้หนวก ตาฝ่ายเนื้อหนังก็ไม่ได้บอด แต่ผมพยายามทำตัว เหมือนคนหูหนวกตาบอด แต่ก็ส่งผลกระทบมานะในสิ่งแวดล้อม ผมมามองดูในสถานการณ์ต่างๆใน โลกเรานี้ เดี๋ยวก็กำหนดนู่นนี่มา กินนู่นกินนี่เป็นโรคนั้นโรคนี้ เมื่อเห็นไหมสมัยหนึ่งที่บอกว่ากินไก่เป็นโรคอะไรฮะ เนี่ย <laughs> กินไก่เนี่ยเป็นโรคไงนะ เป็นเทคนิค การทำธุรกิจ น้อยสิ่งหลายอย่าง ผมไม่เชื่อง่ายๆปลาว่ายรวมกับสายน้ำ ปลาว่ายทวนกับสายน้ำว่ายตามน้ำได้ไงอ่ะ ตื่นตระหนกตกใจกันไปหมดเลย หก เราทำมาหากินแล้วเดือดร้อนกันเป็นแถบ เที่ยงกว่าจะกินข้าว กว่าจะมีเงินซื้อข้าวกิน ไหนจะเลี้ยงครอบครัวอีก ความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม เป็นคนที่นั่งทางคนบาปเป็นคนมักชอบเยอะๆแต่ความเป็นดีของมันนั้น ในพระเจ้าภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งวันและกลางคืน ข่าวลือเยอะแยะไม่รู้จะไปเชื่อใคร เดี๋ยวนี้นักข่าวมันน่ากลัวยิ่งกว่าโรคร้ายอะไรด้วยซ้ำนะ หลายคนหลายพูด เดี๋ยวบอกทางอู่ฮั่นกินค้างคาวนู่นนี่ออกข่าวมามันจริงหรือปลอมมันจริงมันยังไงไม่รู้เราไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวบางคนก็บอกอ้าว ยิงอาวุธเชื้อโรค สักพักไปโผล่ประเทศโน้นประเทศนี้ระบาดนู่นนี่แล้วโอ้โหเชื้อโรคมัน สงสัยไปเหมือน เร็วเหมือนแสงอาทิตย์เลยมั้งเชื้อโรคกระโดดนู่นนี่เลยอย่างจุดเดียวมันจะเร็วขนาดนั้นเลยเครือข่ายนักข่าวโอ้โหแม่ง เร็วมากเลยน่ากลัวยิ่งกว่าไอ้โรคร้ายเกิดมาก็มีเชื้อโรคนะคน กลัว ถ้ากลัวถ้าหวาดระแวงก็นั่นแล้ว ได้โอกาสเลย เป็นแผนการปกครองของโลกนี้ ยิ่งโรคร้าย โอ้เนียนมากยิ่งโรคร้ายเยอะเท่าไหร่ ทั้งหมอทางการปกครองในโลกนี้มันก็ยิ่งนั่นแล้ว มันก็ยิ่งเนียนแล้วสงครามเย็นเนาะ ชาวโลกเขาเดือดร้อนเหรอ ต้องเป็นนานๆทำมาหากิน แล้วกลัวสิ่งใดหลงเชื่อสิ่งใดแล้วตกเป็นทาสสิ่งนั้น ทำเหมือนคนหูหนวกตาบอดไม่รู้มันจะยินเลยนะ ปกครองโลกนี้ก็ออกกฎนู่นนี่ออกมามีบังคับ มหาอำนาจ มันทำวิธีนี้ทำอะไรไม่ได้มันต้อง ทุกคนทำไมมันกลัวตายกันจัง โอ้ตรงนี้มาหลายอย่างกระแสน้ำ เกิดมาต้องตายทุกคนหรอก ไม่กลัวอะไรทั้งหนา โดนหลายๆอย่างบีบบังคับ วิ่งแท็กซี่หาเงินก็ลำบาก ถึงถ้าทำข้อนี้นะ สมัยก่อนเนาะ ตอนนี้ผมยังมีภรรยาคนปัจจุบันเนี่ย ภรรยาคนก่อนอยู่กันมาได้แค่ประมาณ 5-6 เดือนเนี่ยจะเป็นคนลาว ตอนนี้ เศรษฐกิจงานอะไรมันผมรับเหมาก่อสร้าง งานอะไรมันก็ไม่ค่อยมี ก็เลยจะชวนกันมากรุงเทพ ชวนมาเขาก็ขัดใจและการทำงานทุกอย่างนี่ขัดใจทุกอย่างเลยคนนั้นก็เลย ไปกันไม่ไหวทำงานไม่ได้ผมยกเงินให้หมดเลยเอาไปหมดเลย แล้วก็แยกทางกัน จนมามีนี่แหละคนปัจจุบันเนี่ย มีคนปัจจุบันนี้ก็ จริงๆรู้จักกันมานานแต่ผมก็ไม่ได้สนใจ แล้วก็พอ มารู้อีกทีเขาบอกไปมีผัวมาหลายที่แล้วก็พอ แต่ ผัวเขาก่อนที่จะเลิกกันนี่ก็ ผัวเขาเนี่ยเป็นลูกน้องของผมเองคนผมรับเหมาก่อสร้างผมก็เอาไปทำงานด้วยเป็นลูกน้องผม ผมไม่รู้เพราะเขาทางญาติพี่น้องเขาเลิกกันเพราะคนนั้นมัน ไปดงยินยาอะไรไม่ว่ามันไม่ได้ยินข่าวว่าอย่างนั้นก็เลยเลิกกันนะฮะ ก็เลยไม่ได้กับผมผมไม่รู้เอาหลังอ้าว เมียเก่าลูกน้องเรานี่เอง <laughs> อดีตเนาะ มัน ก็ดูแลกันมาแล้วเห็นเขาเป็นอย่างนี้ก็ภรรยาเป็นอย่างนี้ ใครก็รับไม่ได้ผมไม่อยู่กันมา 7-8 ปี ก็อยู่กันมา มานึกถึง <laughs> อันนั้นเหมือนกันแหละใครควรพระคัมภีร์ที่ผ่านๆอะไรนะเกี่ยวกับ ใน แล้วผมไม่รู้ไม่พอรู้แต่เรื่องคร่าวๆเฉยในเอสเธอร์นั้นที่ว่า พระนางอะไรน่ะ แล้วก็มา ที่ไม่ มันคล้ายๆกันนะในเรื่องนั้นนะคล้ายกัน แล้วก็มาอีกตอนหนึ่งดันมาคล้ายกับเรื่องของดาวิดอีก <laughs> ที่ว่าเมียทหารอะไรนะครับ มองดูชีวิตเราเอ๊ะนี่ก็ไม่ใช่ทหารนะเขาก็เป็นลูกน้องเรา แล้วก็ แปลกว่ะเรื่องบางทีแปลกมาก <laughs> ยิ่งอ่านยิ่งทึ่ง บางทีมันตรงเกินกว่าที่เราจะ พูดออกมาได้ <laughs> มันคล้ายคลึงกันมาก มันแตกต่างกันที่ว่า ตำแหน่งของเขาเนี่ยในนู้นมันเป็นของกษัตริย์ของอะไรใช่ไหมในนั่นน่ะเป็นกษัตริย์ดาวิดเลยอะไรแต่เรามัน เป็นแค่ตาสีตาสาแตกต่างกันในการดำเนินชีวิตนี่ครับแต่เหตุการณ์เหมือนกันคล้ายคลึงกัน แปลกนะผม นี่มีพระธรรมข้อหนึ่ง คนเราจะบำรุงเลี้ยงโดยอาหารสิ่งเดียวไม่ได้นี่ทั้งกินทั้ง หนุนใจพระวจนะมีข้อหนึ่งเดี๋ยวข้อไหนวะ เนี่ยอะไรตกวะ ในลูกาเนาะมันลูกา ในพระธรรมลูกาบทที่ 16เฮ้ยไม่ใช่ เอ้ยบทที่4บทที่4ข้อที่6นี่ก็ใช่เกี่ยวกับพระเยซู อุปมาเรื่องผู้ดูแลเจ้าเล่ห์เนี่ยอันนี้ก็ใช่ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะ อ่านหนุนใจ แต่ก็นี้เดี๋ยวดูบทลูกาบทที่4ก่อน เขาว่าไงเนาะ นึกใครควรมา อะไรนึกขึ้นได้ครับ ลูกาบทที่4นี่ ให้ ลูกาบทที่4ข้อที่18 19นะพี่น้องอ่านหนุนใจ กินข้าวไปด้วยคุยกันไปด้วย พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ให้ประกาศข่าวดี แก่ผู้ยากไร้ พระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้า มาประกาศอิสรภาพ แก่ผู้ถูกจองจำ และให้คนตาบอดมองเห็น ให้ปลดปล่อยผู้ที่ถูกกดขี่ ให้ประกาศปีแห่งความโปรดปราน ของ องค์พระผู้เป็นเจ้าเห็นไหมพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้ ชัดเจนเลย ผมก็มานึกถึงสมัยตอนที่ผมจีบภรรยานะ ผมก็เอาข้อพระคัมภีร์ต่างๆนะมา <coughs> พูดนะหนุนใจแล้วก็พูดตอนสมัยจีบกัน ก็รักกันอยู่แล้วมันก็ไม่นั่นแต่ผมสงสารเขารักมันก็ง่ายทำให้ ชีวิตคู่แบบมันก็ง่าย บอกว่าในพระคัมภีร์บอกว่า ทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศอิสรภาพแก่ผู้ถูกจองจำภรรยาผมนะเมื่อก่อนถึงว่าไม่ได้อยู่ในกำแพงสี่เหลี่ยม แต่ก็กินยาจิตเวช เหมือนคนถูกจองจำน่ะคือไปไหนไม่ได้ก็อยู่เลยนะ พอ ให้แต่งงานก็ได้รับการปลดปล่อยจากที่มารซาตานมัน เหมือนกับกังขัง กักอะไรไว้เนี่ย ในสิ่งต่างๆผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยพูดว่า ถ้าต้องใช้วิจารณญาณเนี่ยในการรับฟังหรือใครพูดอะไรแต่นี่เขาพี่น้องนะเขาก็ ดูแลแล้วก็เขาก็ไม่ใช่ผู้เชื่อในพระเจ้าเนาะมันก็ยากแต่ที่หมดแต่งงานแล้วได้ปล่อยได้หลุดออกมาเมื่อพระเจ้าปลดปล่อยแล้วได้หลุดออกมา ก็เราก็อยู่เป็นอิสระทุกวันนี้เมื่อเรามีอิสระแล้วก็ไม่ตามอย่างของคนยุคนี้อยู่แล้ว ยิ่งฟังข่าวฟังอะไรเนี่ยโอ้ผมในส่วนตัวของผมนะผมไม่ หวาดระแวงอะไรเลยเพราะถือว่าร่างกายเรามีภูมิคุ้มกัน กายมีภูมิคุ้มกันเลยไปกลัวอะไร ข่าวทั้งทั้งประเทศจีนเดี๋ยวไปโผล่นู่นโผล่นี่แล้วโอ้โหมัน <laughs> ข่าวเร็วกว่าเชื้อโรคอีกน่ากลัวกว่าเชื้อโรคเกิดมามีเชื้อโรคแล้ว โอ้ แผนการปกครองของโลกนี้ซาตานปกครองโลกนี้ แผนการพิพากษาของพระเจ้าเนี่ย โรคร้ายเยอะหมอยิ่งเนียนเยอะ เคยพูดไปหลายครั้งแล้ว คนอย่าคิดนะ สมัยก่อนคนอายุยืนยาว ยารักษาโรคอะไรก็ไม่ค่อยมี สมัยนี้ ยารักษาโรคเยอะแยะ คนอายุก็ไม่ยืน โรคร้ายต่างๆมาเป็นระยะระยะกำหนดกันขึ้นมา จะขายอะไรเฉพาะทาง มันก็ขายได้หมดแล้ว สัตว์ร้ายไม่น่ากลัวเพื่อมาทำการซื้อขายได้กิจการอื่นปิดหมด ไม่ว่าประเทศไหน แต่กิจการที่เป็นผลประโยชน์ ไม่ปิดคนเดือดร้อนไปทั่วถ้าลอง ว่ายทวนกระแสน้ำไม่ทำเป็นเหมือนปกติ เหมือนชีวิตเหมือนปกติ ไม่มีอะไร คนเจ็บป่วยก็รักษาตามอาการไม่มีอะไร เดี๋ยวเราก็มีสิทธิ์จะป้องกันเรา กล่าวหากฎแล้วมาบีบบังคับ ในพระเจ้าเนี่ยไม่มีกฎอะไรทั้งนั้นครับ ปลดปล่อยผู้ที่เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ ใครควรดูเอง ที่แน่ส่งผลกระทบเดือดร้อน โอเคแล้วแล้วคุยกันกินข้าวก่อน ไม่บินหาค่าแก๊สไม่ได้